สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุณธิดาชนกุลเช่นเคยนะคะ พบกันในวันนี้แน่นอนค่ะนับตั้งแต่คลิปเสียงได้ถูกสมเด็จฮุนเซนปล่อยออกมาเนี่ยก็เกิดกระแสเรียกร้องนะคะว่าเรื่องนี้นายกต้องรับผิดชอบพรรคประชาชนโดยคุณเท้งณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคเนี่ยออกมาแถลงเรียกร้องให้ยุบสภาโดยมองว่าต่อให้ลาออกเนี่ยก็ ที่เหลืออยู่เนี่ยแคนดิเดตที่เหลืออยู่เนี่ย ก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดในสถานการณ์นี้ยุบสภาคือทางออกที่ดีที่สุดในมุมมองของพรรคประชาชนในขณะที่ซีกส่วนอื่นๆก็เรียกร้องนะคะให้นายกเนี่ยต้องลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่นายกก็ยืนยันว่าไม่ลาออกและไม่ยุบสภา การอยู่ต่อต่างหากคือทางออกที่ดีที่สุดในสถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วเราก็ได้เห็นภาพปฏิญญาโรสวูดก็คือเหล่าบรรดาพรรคร่วมก็ยังอยู่กันครบเหมือนเดิมยกเว้นพรรคภูมิใจไทยนะคะที่ก็ร่อแร่มาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็อาศัยจังหวะเรื่องของคลิปเนี่ยแถลงถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลกันไป แต่จะอยู่ได้นานแค่ไหนเรื่องนี้ต้องคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันดับแรกถามถึงพรรคประชาชนก่อน เพราะว่าตั้งแต่คลิปถูกปล่อยมานี่ก็มาเร็วเหมือนกันนะคะแล้วก็แถลงข่าวโดยคุณเท้งเลยว่าต้องยุบสภา ทำไม เขาถึงเรียกร้องในทางยุบสภาล่ะคะคุณเผด็จคิดว่า
เอาที่เท้งก่อนแล้วกัน
ใช่ใช่ค่ะหมายถึงคุณเท้งเนี่ยแหละค่ะที่แถลงเรียกร้องให้ยุบสภาเนี่ยค่ะ
ยุบสภา มันก็ต้องไปหาเสียง แล้วก็พรรคทั้งหมดก็ต้องบอกกับกรรมการการเลือกตั้งบอกว่าจะเอาใครเป็นนายก วันนี้ พรรคประชาชน ก้าวไกลอนาคตใหม่ ไม่มีตัวนายกเหลืออยู่เพราะโดน
ใช่ค่ะ โดนสอย
อะไรก็ตามแต่คือไม่มีเอาว่าไม่มีแล้วกัน <laughs> นะ วันนี้ถ้าเผื่อ พรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคหมายเลขหนึ่ง ต้องเสนอตัวนายกมาเนี่ย เท้งก็คือว่าที่นายก ก่อน นะ แล้วถ้าเลือกตั้งเขาชนะมาเขาก็จะกลายเป็นนายก หรือ พรรค ตอนนี้คุณพิธารู้สึกเข้าสภาได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ ถูกตัดสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ถูกยุบพรรคก้าวไกล ตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคก็ถูกตัดสิทธิ์
อ้าวเห็นมีข่าวอะไรว่าแป๊บๆถึงของวันเนี้ย
เขาโผล่มาเฉยๆค่ะ ออกตามรายการต่างๆ แต่เขาไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้วอะค่ะ 10 ปี
อ๋อโอเค โอเคแล้วก็อาจจะมีแล้วว่าเอาละอาจจะมี นายก3 คน ของพรรคเขานะ นี่ก็คือ ผลประโยชน์ส่วนตัว
อืม
ทำไมเขาไม่มองว่าการยุบสภาในวะที่มันจะเป็นสงครามเนี่ย มันให้เกิดช่องว่างทางอำนาจทางการปกครอง เราจะเลือกตั้งในขณะที่กำลังมีการอาจจะมีการรบกันกับกัมพูชาเหรอ
เขา อืม
แต่เราจะมาเลือกตั้งกันตอนนี้หาเสียงกันตอนนี้เหรอ
อืม
นี่คือความ ไม่รอบคอบ ของความหรือความไม่เป็นผู้ใหญ่ โดยมารยาทแล้วเนี่ยมันต้องชาติต้องมาก่อน
อือฮึ
อุ๋งอิงก็ไม่ใช่คนที่เป็นเผด็จการหรือว่าปล้นอำนาจมา
ค่ะ
เขาก็มาจากการเลือกตั้งโดยรัฐสภา แล้วกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยรัฐสภาไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมคน 400-500 คนเขาต้องไปเสียประโยชน์
ไปเริ่มใหม่
ไปเสียเงินเดือน เสียประโยชน์เสียโอกาสในการทำงาน เพื่ออะไร ไม่เหตุผลสักประการเดียวที่ต้องให้ยุบสภา
อืม
นะ ตอนนี้เท้งได้ถาม เท้งพูดแต่เท้งได้ถามพวกในนั้นหรือเปล่า คนของเขา151 คนหรือ100 กว่าคนเนี่ยว่าอยากลงเลือกตั้งอีกเหรอ ทุกคนจะมีเงินเดือนละ200,000 กว่ามีโอกาสทำงานรับใช้ในเขตเขาตัวแต่เขากำลังสร้างสมบารมีสร้างสมอำนาจสร้างสมความศรัทธาเชื่อถือในแต่ละพื้นที่ แล้วลงสู่เลือกตั้งทุกคนก็กลัวสอบตกแน่นอน เคยถามพรรคพวกเขาไหม ออกมาพูดเปล่าๆๆในยามที่ประเทศไม่ต้องการสถานการณ์แบบนั้น
อืม
ก็นี่ก็เรื่องหนึ่ง ที่ตอบแทนคุณเท้งได้ว่าคุณ ฉกฉวยโอกาส
อืม
เพื่อจะสถาปนาตัวเองสู่ตำแหน่ง ว่าที่นายกรัฐมนตรี ทั้งที่คุณก็รู้ว่าโอกาสที่จะมาเป็น ชนะเลือกตั้งแล้วเป็นนายกวันนี้ ไม่ว่าคุณจะได้ผู้แทน มากน้อยเท่าไหร่ ให้ได้ผู้แทน251 คน คุณก็ต้องรู้ว่าโอกาสเป็นนายกก็ยังไม่เห็นอยู่ดี
อืม
ถึงคุณจะมีผู้แทนเกินครึ่ง
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ง่ายคุณต้องเข้าใจคุณก็ต้องรู้ไง
อืม
แต่คุณ แกล้งไม่รู้แกล้งไม่เข้าใจ
อืม ทีนี้
แล้วก็ต้องการเพียงแต่ว่ายุบสภาแต่คุณไม่รู้ว่ายุบสภาในวันนี้มันคืออะไรมันคือการศูนย์มันคือช่องว่างของการปกครอง เข้าไปสู่สถานการณ์ซึ่ง มีการต่อสู้กันภายในต่อสู้กันหาเสียงต่อสู้กันอะไรสารพัดเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่โอกาสไม่ใช่จังหวะ วันนี้คุณต้องเอาชาติกับประชาชนเป็นหลักไม่ใช่เอาการเมืองเป็นหลัก
อืมค่ะ ทีนี้หลังจากทางคุณเท้งแถลงเอาล่ะก็นำมาสู่การที่นายกบอกว่าไม่ยุบสภาแล้วก็ไม่ลาออก แต่มันก็มีให้ได้ลุ้นว่าเอาล่ะนายกไม่ลาออกและไม่ยุบสภาแต่ถ้าเสียงไม่ถึงก็อยู่ลำบากก็เลยไปโฟกัสกันว่าเหล่าบรรดาพรรคร่วมเนี่ยจะยังอยู่กันครบหรือไม่พรรคที่ลุ้นสุดก่อนหน้านี้ก็คือพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะเพราะมีข่าวว่ามีการประชุมพรรคและมีมติออกมาว่า เสนอให้นายกเนี่ยลาออก ก็คือเปลี่ยนตัวนายก แล้วก็จะอยู่ร่วมกันต่อไปแต่ถ้าไม่เปลี่ยนจะเป็นทางรวมไทยสร้างชาตินี่แหละที่จะออกแต่ในท้ายที่สุดเราก็เห็นภาพของคุณพีรพันธ์ก็ไปร่วมถ่ายรูปกลายเป็นปฏิญญาโรสวูด คุณเผด็จมองเรื่องการเรียกร้องให้นายกลาออกและการที่คุณพีรพันธ์ยังอยู่ยังไงบ้างคะ
ไอ้สภาที่คุณพูดถึงเนี่ยมันสภาในอุดมคติ มันเป็นสภาของนักการเมืองที่สะอาด เสียสละทุกอย่างเพื่อประเทศชาติ
อืม
ไม่ปรารถนาความมักใหญ่ใฝ่สูง อยากเห็นรัฐบาลที่ดีเกิดขึ้น มันไม่ใช่สภาที่เรากำลังมีอยู่
ไม่ใช่ประเทศไทย
ประเทศไทยอยู่ได้ ประเทศไทยอีกคนแบบหนึ่งประเทศไทยก็อยู่มาแล้ว848 ปี เราอยู่มาแล้ว800 กว่าปี ความวุ่นวายเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ90 กว่าปีที่แล้วนี่เอง แล้วก็มาหนักหนาที่สุดในช่วงนี้ก็คือช่วง20 ปีของคนพวกนี้ มันไม่ใช่สภาของนักการเมืองเป็นสภาของผู้รับเหมาและพ่อค้า มีคนที่นับตัวตนที่น่านับถือจริงๆเนี่ยไม่เกิน ใน500 คนนับให้ได้50 คนดิ
<chuckles>
หรือว่าใน500ผมยังมีเห็นไม่เห็นมีใครที่ไม่ถูกด่าเลยนะนอกจากคนที่ ต่ำต้อยที่สุดใน500 คนที่คนไม่รู้จัก ซึ่งวันนี้
อืม
ไม่มีใคร รู้จักผู้แทนไทยเกิน100 คนให้ขานชื่อเดี๋ยวนี้เลยยาก30 คนยังหายากเลย
อืม
สำหรับประชาชนนะแต่พวกเขาอาจจะรู้จักกันเองก็โอเค เพราะวันนี้ คนเรากำลังพูดถึงโอ้โหสภาที่ดีมากคุณอิงพลาดปั๊บต้องแรงสปิริต
อา
จะต้องลาออก
ค่ะ
จะต้องให้พรรคคนดีๆในพรรคอาจจะต่ำต้อยต่ำเตี้ยแต่ไม่มีคะแนนไม่มีอาจจะให้คนดีๆคนนั้นมาก็ไปพูดถึงคุณปริยพันธ์พูดถึงใครต่อใครขึ้นมาสารพัด
อือฮึ
โอ้โห มันเพ้อฝันนะ
อืม
มันไม่มีวันเกิดขึ้นเลยในประเทศนี้
แต่ยุคของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเขาก็เคยลาออกมาแล้วนะคะเวลาเขาพูดอะไรหรือมันมีเหตุการณ์อะไรเช่น
มีคนตายไปเกือบ100 คน มีการเดินขบวนขนาดหนักมีการยิงกันฆ่ากันมหาศาล
อืม เออ
แล้วก็มีการยิงกันบนถนนหนทาง
ก็ตัดสินใจอยู่นานกว่าจะยุบสภา
แล้ววันนี้เขาเป็นใครเขาก็โดนเขาก็ยังมีหลาย ยังมีข้อหาหลายข้อหาที่ยังพูดคุยกันอยู่ แล้วเขาก็รู้ตัว
อืม
เขาก็รู้ตัว ว่ามันเป็นความ บกพร่องผิดพลาด แล้วประชาชนก็ลงโทษพรรคเข้าไปแล้ว
อืม
จากพรรคหมายเลขหนึ่ง มาเป็นพรรคพระรอง
ค่ะ
แล้ววันนี้
อืม ต่ำร้อย
อยู่ ต่ำร้อยแล้ว21 คน25 คน
ก็ต่ำกว่าร้อย
มันต่ำกว่าครึ่งร้อยอีก นะแล้วก็ไม่แน่ว่าสมัยต่อไปจะยอดนี้จะยังอยู่หรือเปล่า
อาจจะต่ำ10
ก็มันนั่นแหละและจากคนที่เคยเป็นผู้ยิ่งใหญ่สุดในพรรคอย่างคุณชวนวันนี้ก็กลายเป็นอะไรก็ไม่ก็อยู่ตรงนี้เองนะก็ยังอยู่
อืม แปลว่าก็มี
เราก็เห็นแล้วว่า มันไม่มีราคาอะไรเลยในการเมืองไทยเนี่ยแล้วก็ไอ้เผด็จการทางเศรษฐกิจที่ครอบงำทำให้ประชาชนยากจนเนี่ย
อืม
สภาก็ไม่เคยเข้าไปแตะต้องหรือมีความคิดจะแตะต้องเลยแม้กระทั่งพรรคที่ประชาชนชื่นชมที่สุด ก็ยังไม่เคยออกมาสู้ในเรื่องนี้เลย
อืม
ทั้งนี้เป็นเรื่องที่เป็นเคราะห์กรรมของประชาชนมากที่สุดมันเป็นภัยยิ่งกว่าเขมรเป็นภัยยิ่งกว่าใครทั้งสิ้น
อืม
มันคือการทำลายประชาชนและประเทศชาติให้ย่อยยับ บนความมั่งคั่งของพวกเขา
ที่แอนจำได้มีแค่บิ๊กจิ๋วใช่ไหมคะพลเอกชวลิตยงใจยุทธที่ตัดสินใจลาออก นอกนั้นโดยส่วนใหญ่ก็จะเลือกหนทางยุบสภา
ยังไม่เคยมีใครลาออก เพราะไม่ถูกบีบบังคับเลย
อืม
ทุกคนลาออกเพราะมีสถานการณ์บีบบังคับ ถ้าด้านอยู่ก็มีแต่คนหน้าด้านน้อยก็ไปเร็วหน้าด้านมากก็อยู่ยาวหน้าด้านสุดๆก็ฆ่าคนเพื่อจะอยู่ให้ได้ ก็ยังมีพลเอกชวลิตมีอย่างพลเอกเปรม ที่อาจจะว่าโอ้พอแล้วครับ เมื่อคุณไม่ต้องการผมผมก็ไม่เอาแล้ว
อืม
นะก็โอเค บางคนเนี่ยที่คิดว่า เลิศเลอหรูหรา เรียนสูงตำแหน่งดีประชาธิปไตยจ๋าฆ่าคนเพื่อให้อยู่รอดเพื่อจะเป็นอยู่ และที่สุดก็อยู่ไม่ได้เท่านั้นเองเพราะนั้นแหละ
กลับมาสู่ปัจจุบัน
สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยอยู่ในความตกต่ำมากอันดับหนึ่ง คือผู้แทนของเรา บางครั้งประชาชนก็หวังว่ากองทัพของเรา คงจะดีขึ้นมาและแก้ปัญหาให้ได้ แต่เมื่อเขาขึ้นมา มันก็ไม่ได้มีการแก้ปัญหานี้อีก
อืม
มันก็ยังไม่มี เราก็หวังกันว่าวันหนึ่งคงจะมีคนดีๆขึ้นมาสักคนไม่ว่าจากการเลือกตั้ง หรือจากอาวุธ หรือจากการรัฐประหารยึดอำนาจเราก็ได้หวัง ว่าลอตเตอรี่ที่เราถืออยู่คงถูกรางวัลสักทีหนึ่งแต่ก็ยังไม่เคยเพราะเราไม่เคยมีลอตเตอรี่ในมือเลย
อืม
ก็ฝันว่าจะถูกรางวัลแต่ไม่เคยซื้อ เพราะเราก็ขายตัวขายเสียง ตอนที่เราเลือกตั้งเราก็ขายเสียงของเราในราคาที่พวกเขากำหนด เขาสู้กันไปเขาก็สู้กันไปเขาก็สู้กันไปเราก็ขายเสียงกันไปมันก็อยู่กันอย่างนี้เอง
300 500 1,000 อืม แล้ว ฝ่ายค้านป้ายแดงน้องใหม่อย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เป็นปุ๊บเนี่ยโอ้โหเตรียมจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยเนี่ยทาง
ก็ยังเล่นบทก็ยังพยายามเล่นบทที่มันคนรับไม่ได้อยู่
<chuckles>
หน้าสิ่วหน้าขวานหน้าสถานการณ์แล้วเขาเป็นคนอีสานใต้อยู่ใกล้กับกัมพูชาที่สุด สถานการณ์แบบนี้ เขาเพิ่งเป็นรัฐบาลมาถ้าเขาจะหล่อหน่อย
อืม
เขาจะให้หน้าตามันดีหน่อย เก็บงำความรู้สึกในใจให้มันมากกว่านี้หน่อย มีฮิริโอตปะมากกว่านี้หน่อย โอกาสนี้ยังไม่ทำอะไรครับถึงเราจะเป็นฝ่ายค้านก็จริงแต่เรายังไม่ทำเพื่อให้รัฐบาลมีโอกาสได้แก้ปัญหากับกัมพูชาก่อน หลังจากนั้นเราก็จะมา ไม่ไว้วางใจคุณ นี่คุณ ถูกไล่ออก จากบ้านวันเดียวคุณก็ขึ้นมาเผาบ้านเมื่อก่อนคุณก็จุ๋จ๋าจีจ๋าเขาหน้าทาสีบ้องทาสีบ้านมุงหลังคากันสนุกสนานเฮฮา ขอให้กูมีตำแหน่งมหาศาลอยู่ที่นี่อยากจะเป็นมหาไทยอยากเป็นนาคมปัญหากูอยากจะอยู่แค่มหาไทยหรือคมนาคมไม่ได้คิดว่าไปอยู่ตรงไหนก็สร้างชาติได้ จะไปอยู่สาธารณสุขก็ได้แล้วไปอยู่ศึกษาก็ได้ทำหน้าที่สร้าง นักเรียนให้เก่งกาจขึ้นมา ต้องอยู่มหาไทยเท่านั้นที่อื่นไม่ยอมไม่คืน อะไรกันจ๊ะ
<chuckles>
โสโครก
อ้าวก็ตกลงกันเอาไว้แบบนี
ไม่ใช่
้
ชาติอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน อยู่ความต้องการของคุณเหรอ แล้วพอออกมาปั๊บก็ไปขี่เครื่องบินเอาหัวใจคนทำเป็นโอ้อะไร
อืมมีไปถ่ายรูปกับแม่ทัพภาค2 อะไรแบบนี้
อนุทินหนู คุณไปนั่งศึกษาคุณแก้ปัญหาให้ได้ คุณไปนั่งทำให้การศึกษามันฟื้นฟูมาดีๆคิดดีๆให้ครูมีฐานะให้เด็กเรียนเปลี่ยนหลักสูตรเข้ามาให้ประชาชนมันก้าวหน้าก้าวตา วันหนึ่งเขาก็จะเลือกคุณเอง วันหนึ่งเขาจะเลือกคุณเองแต่ถ้าคุณทำอย่างนี้ ไม่มีหรอก ชีวิตคุณทางการเมือง คุณพยายามดิ้นรนเพื่อจะไปต่อ แต่พรรคคุณไม่มีประชาชนครับคุณมีแต่ผู้แทนครับ คุณไม่มีปฏิริษีอย่างที่มันน่าจะเป็นเลย
อืม
71 คนนี่มันต้องมีปฏิริษีมากกว่านี้เยอะคุณไม่มีฮะแล้วคุณก็ยังทำตัวเป็นคนไม่มีราคาอยู่ตรงนี้
อืม
และสิ่งที่คุณได้ไปแล้วเขาก็โดนมันก็ต้องคืนเข้าไป แพ้แล้วศาลแล้วคุณต้องเคารพศาลที่คุณเป็นรัฐมนตรีอ่ะคุณมาจากนิติบัญญัติอ่ะ คุณเป็นหัวหน้าสูงสุดของการปกครอง คุณเป็นพรรคในสภาแต่คุณไม่รับกฎหมายที่มีอยู่ แล้วคุณก็ตะแบงไปเรื่อยๆอย่างเรื่องเขาก็โดงมันเสียหายนักหนา แต่พอคุณจะแพ้คุณจะยอมรับสภาพ มันก็มีเรื่องจริยธรรมมาขวางคุณไม่ให้กลายเป็นคุณถูกถีบถูกผลักไสออกจากการเมือง ตลอดชีวิตอีก เนี่ย
ค่ะ
คุณก็ทุกคนทำเพื่อตัวเองหมดไง
อืม ทีนี้พูดถึงเรื่องของการทำเพื่อตัวเองเนี่ยเอาจริงๆถ้าอยู่กับรัฐบาลถูลู่ถูกังทนๆกันไปลิ้นกับฟันกันไป ก็น่าจะดีกว่าการกระโดดมาเป็นฝ่ายค้านไหมคะสำหรับพรรคภูมิใจไทย
เขาถูกขับออกถ้าเขาอยู่ต่อไปเขาก็ไม่ได้เป็นมหาดไทย แล้วคดีความเนี่ยกำลังไล่เขาอยู่เรื่องหัวสสเรื่องหัวสวเรื่องเขากระโดงเรื่องที่ดินที่โคราชสนามบินสนามกอล์ฟอะไรก็ตามแต่
หัวสว
มันเป็นชะตากรรมที่มองเห็นแล้ว
ถ้าอยู่รัฐบาลก็น่าจะ ดีกว่าไหมคะไปเป็นฝ่ายค้านนี่ไม่ดูไม่ค่อยปลอดภัยกับคดีต่างๆ
มันเป็นสงคราม ระหว่างพวกเขา มันเป็น คือเราไม่ได้มีฝั่งรัฐบาล แล้วก็ ฝ่ายค้านแล้วมีฝ่ายแค้นไอ้ฝ่ายแค้นนี่ไม่เคยไปไหนเลย ไม่มาจากการเลือกตั้งแต่สะสมพลังอำนาจขึ้นมาตลอด วันทำอะไรไม่ได้ก็ เอาเดินขบวนก็เดินเอาทำอะไรก็ได้ก็เรามีฝ่ายแค้นไง
อืม
ซึ่งนักการเมืองที่ดีมันจะมีแค่ฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านเท่านั้นเอง
ค้าน
ฝ่ายค้านก็ไม่ใช่ค้านตาบึงไม่ใช่ค้านตาบันฝ่ายค้านก็ต้องค้านอย่างมีกิจจลักษณะ
อืม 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 ก็เหมือนที่พรรคประชาชนเป็นอยู่
เขาไม่เป็นก็วันนี้ไงขอยุบสภาไม่ใช่ ไม่ใช่ ยุบสภาแล้วก็ยังมีอะไรอีกอย่างหนึ่ง คือก็ค้านทุกเรื่องเหมือนกัน
แต่เขาก็ไม่เลือกเกมนิติสงครามเล่นงานพรรคเพื่อไทย แล้วก็หลายๆเรื่อง
ก็เพราะสภามันเป็นอย่างนี้มันถึงต้องมีนิติสงครามต้องมีเขาจัดตั้งอำนาจอื่นขึ้นมาเพื่อจะควบคุม ไม่ให้ สภาผู้แทนเนี่ย เป็นสภาแห่งความหายนะของประเทศ มีแต่การโกงกินมีแต่คนติดคุกติดตารางคดีแม่งอยู่ในปปช.เป็นหมื่นๆคดีเอามาคลี่ดูสิ ต่อไปนี้ปปช.ต้อง เผยแพร่ทุกสำนวนที่ตัวดองไว้ ชื่อคนชื่อคณะมาต้องมาลงให้หมดเป็นสมุดปกขาวออกรายเดือนเลยว่าเดือนนี้มีเข้าไปกี่คดี
อืม
ชำระแล้วกี่คดี พิสูจน์แล้วไม่ผิดกี่คดีเอาออกมาดินี่ไปฝังเก็บเงียบเป็นในขุมทรัพย์ เป็นขุมทรัพย์
<chuckles> ปู่โสมเฝ้าทรัพย์
แล้วก็จะหยิบขึ้นมาตรงไหนก็ได้ไม่หยิบตรงไหนก็ได้
<chuckles>
ก็กลายเป็นมักเป็นการไปกลายเป็นอาชีพ
อืม
มันก็เลยกลายมีรองเลขามีเงินสะสม600 ล้านมีเงิน12 ล้านลืมไว้ที่นู่นลืมไว้ที่
อืม
จริงๆแล้วเรามัน ใกล้จะเสียกรุงครั้งที่3แล้ว
อืม ด้วยสถานการณ์ต่างๆใช่ไหมคะ
ด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะ มันคล้ายๆกัน
อืม อืม
เพราะนั้นเนี่ยอุ๊งอิ๊งบอกไม่ลาออกไม่ยุบสภา
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะไปต่อก็ไปต่อเท่าที่ องค์กรอิสระ
ให้อยู่
จะให้โอกาส แต่นี่องค์กรอิสระ เขาจะ เอาอิงออกตอนนี้ แล้วก็ให้ประเทศมันเป็นสุญญากาศเลือกตั้งอีกปีอีกเดือนหนึ่งแล้วก็ได้คนหน้าเก่าพรรคเก่าหน้าเดิมมา ก็โอเคหรือจะได้พรรคประชาชน
<chuckles>
คุณคิดว่าองค์กรอิสระเขาไม่มีสมองเหรอ ที่จะมองว่าอันไหนมันความวุ่นวายอันไหนไม่ใช่ความวุ่นวาย
อืม แล้วตอนเปลี่ยนตัวคุณเศรษฐาวุ่นวายไหมอะคะ
วุ่นวายไหมก็ไม่วุ่นวายเลย
ใช่
ก็ไม่วุ่นวาย
เพราะฉะนั้นเปลี่ยนคุณอิงก็ไม่น่าจะวุ่นวายไหมคะ
ในยามที่กำลังมีสงครามเนี่ยนะ ในยามที่กำลังมีเขมรกันเรากำลังจะรบกันในวันที่ กองทัพภาคหนึ่งกองทัพที่สองประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยนะ ไม่วุ่นวายอ่ะ
อืม อืม สถานการณ์มันไม่เอื้อ
แล้วคนพวกนั้นเนี่ย เฒ่าชแลแก่ชราคุณวุฒิมากมายมหาศาล อยู่กันเป็นคณะ มันไม่ใช่คนคนเดียวนะเขาอยู่กัน9 คน 10 คน เขาก็ต้องไต่ตรองกันว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีเขาไม่ได้เป็นกิโยตินที่ปั่นลงมาแล้วต้องคอต้องขาด เขาเป็นเครื่องมือในการวิคิดวิเคราะห์
อืม อือฮึ
แต่ผมไม่ใส่คำว่าแยกแยะเข้าไว้นะเดี๋ยวจะหยาบ
อืม ทีนี้ขออนุญาตเอาความคิดเห็นของอีกฝั่งหนึ่งอะนะคะที่เขาคิดว่าคุณอิงไม่ควรอยู่เนี่ยก็คือจากคลิปเนี่ยมันส่อให้เห็นถึงวุฒิภาวะต่างๆของคุณอิงอยู่ต่อไปเนี่ยคือการอยู่กับการไปเนี่ยการอยู่ต่อยิ่งจะทำให้เสียกว่า
ก็แปลว่าตอนที่มีพระราชโองการขึ้นมาเนี่ย เขาก็ไม่เหมาะสมตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหรอ
ก็ถ้าเอาอีกมุมหนึ่งก็น่าจะใช่ค่ะ
ฮะ
<chuckles>
ตรงที่สภาส่งขึ้นไปเนี่ยเขาไม่เหมาะสมแล้วเหรอ แล้วสภาทั้งหมดอยู่ตรงไหนตอนนั้น
อืม
ฮะเสียงส่วนใหญ่อยู่ตรงไหนตอนนั้น แล้วองคมนตรีอะไรก็ตามแต่ที่ส่งขึ้นไปแล้วทูลเกล้าลงมาเนี่ย คุณจะตัดสินหรือจะให้ความประเพณีการปกครองเป็นคนตัดสินเพราะคุณแค้นส่วนตัว
อืม
และคนที่ออกมาพูดเนี่ยมีคนไหนมั่ง ที่ไม่มีความแค้นเป็นการส่วนตัวออกชื่อมาดิ ออกชื่อมาดิ แต่ตอนเผด็จการจ๋าพวกนี้อยู่ไหนอะ คณะบดี 50-60 คน อยู่ไหนตอนนั้นน่ะ อยู่ไหน
ค่ะ
ทำไมไม่ออกมา
อืม
เราเรียนกันมาเพื่ออะไร เราศึกษามาเพื่ออะไร เพื่อมาเป็นขี้ข้าเหรอ ทำไมไม่มีความคิดบ้างว่า ควรเป็นยังไงยังไง
อืม ทีนี้เหลือ3นาทีค่ะ จะเรียนถามคุณเผด็จในมุมการแก้เกมกันระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย คือภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ประกาศว่าเดี๋ยวเขาจะเตรียมยื่นซักฟอกถูกไหมคะ แต่เสียงเขาไม่ถึง ก็มีพลังประชารัฐจะมาเสริม แต่ก็อาจจะไม่ถึงอีก แต่ก็ต้องรอดูว่าจะมีพรรคไหนมาเสริมหรือไม่ แต่ในขณะเดียวกันทางเพื่อไทยเนี่ย เขาแก้เกมโดยการเลื่อนเอาเรื่องของพรบกาสิโนเนี่ยออกไปก่อน แล้วเอาพรบนิรโทษกรรมเนี่ยเข้ามาแทน ก็มีการมองว่านี่คือการกำลังสร้างความแตกระหว่างฝ่ายค้านหรือเปล่า เพราะเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเขาเห็นไม่ตรงกันอยู่
คุณรู้ไหมว่าประเทศเนี่ย ถ้าบอกว่าต่อไปนี้ไม่มีการนิรโทษกรรมใดๆเลยประเทศจะดีขึ้นทันทีเลย
อืม
จะไม่มีการนิรโทษกรรมในทุกๆกรณีเลย ประเทศนี้จะดีขึ้นทันทีเลยคุณรู้ไหมว่า คนที่ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษ1 2 3 5ติดคุก20 ปีออกภายใน3 ปี 4 ปี แล้วก็ออกมาฆ่าอีกยิงอีกไอ้ที่ข่มขืนก็ออกมาข่มขืนอีก
อืม
ถ้าคุณจะเสียคนไปสัก 500,000 คน แบบถาวร คุณรู้ไหมว่าสังคมมันจะดีขึ้นขนาดไหน คุณรู้ไหมพ่อค้าใหญ่ๆที่เป็นคดีมหาศาลในการที่รวยแล้วยังอยากจะปล้นชาติปล้นแผ่นดินแล้วก็ไปติดคุกกันอยู่ ไม่กี่วันก็เดินออกมาปลอมายืนยันแล้วก็ออกมายืนหน้าจอกันใหม่มีความสุขสนุกสนานเนี่ย มันเป็นมาจากการนิรโทษกรรมหรือการลดหย่อนผ่อนโทษทั้งนั้น ลองไม่ใช้สัก10 30 ปี40 ปีหรือ50 ปีว่าต่อไปนี้เมื่อศาลพิพากษาใครแล้วการลดหย่อนผ่อนโทษไม่เกิดขึ้น นอกจากเป็นคดีที่ เป็นลหุโทษ หรือเป็นคดีที่การหมิ่นประมาท ที่ไม่เป็นคดีที่ทำลายสังคมโดยรวมประทุษร้ายต่อชีวิตคน เมื่อคุณเข้าไปแล้วเข้าไปเลย30ก็30ไม่ใช่360 ปีนะแต่ไม่เกิน20 ตอแหล
อืม <chuckles>
ถ้าเป็นลงโทษทำไม300 500 ปีแต่ว่าทั้งหมดรวมแล้วแค่20 ปีครับ
อืม
ไปเขียนขึ้นมาทำไมกฎหมายแบบนี้
ซึ่ง
ก็ในกฎหมายที่ไม่เป็นจริงอ่ะ ไม่ทำไม่ได้จริงอ่ะ
อืม
แล้วก็ไปบวกเข้าไปโอ้โห300 400 ปีบางคนพันกว่าปีแต่อีก10 ปีต่อมาเดินปล่อยอีกละ
แล้วอย่างคดีในทางการเมืองล่ะคะคุณเผด็จอันเนี้ยก็น่าจะนิรโทษกรรมให้เขาหน่อยไหมคะ
คือเราคุณพูดถึงนิรโทษกรรม
อืม
ผมบอกลองไม่มีนิรโทษกรรมดูไหมปฏิวัตินิรโทษกรรมตัวเองอ่ะก็จะปฏิวัติแล้วนิรโทษกรรมตัวเองไม่มีดิ ไม่มีดิ หรือให้มีอย่างกรณีเดียวเลยเป็นพระราชอำนาจ 100%
อืม
ไม่ต้องมานั่งเสนอไม่ต้องแนะ พระมหากษัตริย์ในฐานะประมุขแห่งแผ่นดิน จะนิรโทษใครก็เป็นกรณีของพระองค์ท่าน โดยตรง ไม่ต้องมีมานั่งประคบประหงมขึ้นมาแล้วก็ โดยกรรมวิธีหลากหลาย
อืม
ไม่ใช่ มันจะดีกว่านี้เยอะ
อืม
แล้วก็ ไม่มีแล้วพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทย อยู่ให้ถึงสิ้นปีนี้ก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งนะก็เป็นบุญกุศลมหาศาล
อืม
นะก็อีก6 เดือน จนจะหมดปีอยู่ให้ถึงธันวานี้ให้ดูหน่อยแล้วกัน
<chuckles> แหมจริงๆพูดเรื่องนี้ก็น่าวางเดิมพันเหมือนกันนะคะระหว่างนายกกับพรรคภูมิใจไทยใครไปก่อนกันอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ยังยืนยันเหมือนเมื่อวานนี้นะ
<laughs>
ถ้าใครบอกว่า90 วันใครเชื่อคุณเซน ก็มาวางเงินกับมาวางเลย ผมไม่ใช่การพนันนะผมจะเอาไป
ทำบุญ
ทำบุญ
อืม
ให้กับ เด็กปัญญาอ่อนทั้งหลาย
<laughs>
แทนที่ให้เด็กนะให้เด็กปัญญาอ่อนทั้งหลายไม่ต้องมานั่งเดินอยู่เต็มเมืองไม่นั่งมานั่งพูดจาอยู่แน่นจอทุกวันนี้
<chuckles> ตอนแรกนึกว่าจะให้หมาแมวอ๋อให้เด็กปัญญาอ่อน <chuckles>
ผู้ใหญ่ ปัญญาอ่อนมันไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนเด็กปัญญาอ่อนเขามีโรงเรียนเรียนเขามีการดูแลกันอยู่แล้วอ่ะ
อืมค่ะ
แต่พวกผู้ใหญ่ปัญญาอ่อนต่างที่สำคัญ
<chuckles>
วิธีคิดก็แย่แล้วไงออกมาปั๊บไว้ใจเขาเลยยามหน้าสิวหน้าขวานนี่ พรรคการเมืองไหนมีวิธีคิดแบบนี้แล้วไม่ใช้ไม่เป็นไม่ถือว่าอัปลักษณ์มั่ง
อืม
ไม่มี
เรียกว่าเป็น
วิธีคิดที่ใช้ไม่ได้ไม่มีตรรกะที่มันไม่เป็นเรื่องเป็นราวเลย ไม่รู้จักขั้นตอนการแสดงตนเป็นคนมี
อืม
คือไม่รู้กระทั่งการทำตัวเป็นคนดีอ่ะ ไม่ต้องเป็นนะ ก็ยังไม่รู้เลย
ชัดเจนค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณขอบพระคุณค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ